สายๆออกมาจากคอกค่ะพี่น้อง สายๆสั่นตื่นขึ้นมา มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ เป็นจั่งใดน้อ อันนี้วิถีชีวิตการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ต้องปล่อยแต่เช้าเด้อพี่น้อง สายมาเขาฮ้อนเขาก็ไปนอนน้ำ เฮาก็ต้องออกมาเบิ่งยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้านี่ 6 โมงเช้านี่ปล่อยแล้วเด้ ปล่อยให้เขาได้แทะเล็มหญ้ากิน ให้เขาได้แทะเล็มหญ้ากินค่ะ ให้เขาได้แทะเล็มหญ้ากิน โชคก็มีแต่ขี้ตมค่ะ <laughs> โชคมีแต่ขี้ตมเด้อค่ะ นอนขี้ตมค่ะ จ่อยได้สักหน่อยหนึ่ง ยุงแด่พี่น้อง นี่ยามมื้อเช้ามา มันแห้งแล้งเด้พี่น้องเอ้ย ข้าวโพดนี่บ่ได้ผลผลิต 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ เบิ่งนี่สัก 70 เปอร์เซ็นต์ เป็นหยังวะติ แล้ง ปีนี้เฮ็ดนายาก มีแต่หญ้าพี่น้อง มีแต่หญ้านะคะ มีแต่หญ้า พันลวด ตื่นเช้ามาก็ปล่อย ปล่อยประมาณนี้พี่น้องนะคะ ก็ถือว่าบ่จ่อยเด้อค่ะพี่น้อง อ้วนทุกตัวค่ะ แล้วก็อันน้าเพิ่นบอกว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ เก้าตัว 10 ตัวนี่ล่ะ <laughs> ปีกายนี่ได้หกค่ะ ปีนี้คือว่าท้องหลายขึ้นแน่ซั่นดอกปีนี้ ปีกายได้หกตัว เป็นตัวแม่ห้า เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ มันบ่พอน้ำนะคะ ถ้าพอน้ำอ้วนอยู่ควายนั่น อันนี้มันบ่พอน้ำปานใด <laughs> บ่ว่ากันพี่น้องเอ๋ย อยู่จั่งซี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ หญ้าก็พอได้เล็มอยู่ หญ้าก็พอได้เล็มนะคะ เพราะว่ามันหน้าฝนนะคะ ฝน ยามมื้อเช้า ยามมื้อตอนกลางวันก็แทะเล็มหญ้า แทะเล็มกินหญ้ากันค่ะ แต่พอตอนกลางคืนเขาก็โป่งหญ้า <laughs> แทบว่าโป่งบ่ทันว่าจั่งซั้นเถาะไป คลิปนี้เช้านี้ลำลากันไปก่อนจ้า อย่าลืมเข้ามาเบิ่งและกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กับหนึ่งกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า สวัสดีค่ะ